มาแล้วฉันไปหยอดตาให้แม่มา
อ้าวทำไมวันนี้หยอดเยอะจัง
สุ่มสมิล่ามาให้ฉันทีเอาสมิล่ามา
แม่ฉันเพิ่งผ่าตัดตาอีกข้างหนึ่ง
อือฮึ ก็เลยหยอดดึกอย่างนี้เหรอ
นั่นแหละอ่ะ ใช่แม่ฉันอยากนอนดึกเฉยๆวันนี้
งง โอเค
แม่แม่ได้สอดคล้องกับการผ่าตัดมาเลยเด้อนอนดึก
ต้องต้อง ขัดว่าแม่บ้างนะเพชรนะ
เออ
บอก
ฉันก็ว่านะเขาก็
ไม่หลับไม่นอนบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าเล่นเกมอย่างเงี้ย
ก็งั้นนะฉันก็
เอออย่าเล่นโทรศัพท์ เธอดูทีวีได้แล้ว
เออแม่มัวแต่ดู TikTok หรือเปล่า
แม่ไม่ดูติ๊กต็อกแม่ดูละครกับ
บอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าดูละครเนี่ยว่าดูละครเลยเนี่ยอย่างเงี้ย
รีบรีโมทเลยรีบรีโมทเลย
รีบรีโมทมามาป๊อปข่าวตอนนั้น
ต้องต้องว่าแบบ มนุษย์แม่
รีบรีโมทแน่โนรีบรีโมทแน่
ว่าเพจจะเก็บไหม
ตอนนี้กูเห็นภาพแล้วว่าคือตอนนี้เร็วเปิดเข้ามายกรวบเสร็จยาสุโอะรวบขึ้นแล้วก็โดนคาตาฟเข้ามาปั่นกลางวงแล้วก็ตายหมด
ถ้า
นะ
เทมมาแล้วอะไรนะมันชื่ออะไรนะเกียร์ทุกอย่างอะ
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอสเอ็มอาร์
ลืมให้คนอื่นดูอีกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว stream เหม่อ stream เหม่อจริงๆเหม่อเหม่อยาวเลย ไฟมาแล้วสี่นาที
โดน มันจะมาหนีมันจะมาหนีมันเลยที่กรอบๆอ่ะ กรอบ
ทำไมต้องทำเสียงมา
ก็มันที่กรอบๆอ่ะให้กูทำเสียงอะไรอ่ะ
กูนึกว่าจะเล่นเว ขายยาอะไรอย่างเงี้ย
ให้กูทำเสียงแป้นๆไหมล่ะ
เป็นแฟนว่าดูอะไรวะเนี่ย
นี่
อุ้ย
ว่าเชี่ย
ไปอ่ะ
อ่ะ
ทำไมเราง่ายอย่างนั้นน่ะ
มีคนโดนระเบิด
แรงขนาดนั้นเชียว
มันรูเดน
เธออีท่านั้นนะอัพนำอยู่แล้วแต่มันแคบมากถ้ามีสติมันก็จะหลบได้
สามหนึ่ง
แต่เราไม่ค่อยมีสติ
อ้าวว่าเพื่อนไม่มีสติทั้งนั้นดูดิคนเราเนาะ
เออแย่มากอ่ะกูอยู่ติดกับป้อมหลบไปไหนอ่ะ
หลบได
อยู่ติดกับป้อมอ่ะไม่รู้ไม่รู้อ่ะไม่รู้ไม่รู้
้ เออ
ไม่รู้ไม่รู้
เออไม่รู้ ไม่รู้
ทุก
มึงโดนกู กลับมานี่
ไม่มีอันติตามไม่ได้ถ้าเมื่อกี้มีอันติได้
โดนกู โดนกูชิบหายละ
อ่ะ
มันแฟดหนี
โดนกูเฟล
มันแฟดหนีอ่ะ
ดิ โดนเฟล เมื่อกี้ไม่มีอันติไม่งั้นน่าจะได้หมดละ
ได้อ่ะ
ขโมยนี่แน่
ให้กูไม่ได้
เอ้าเอ้า
กูไม่สน damage
เลือดกูน้อยขนาดนี้นะ
เคลียร์เว็บไป
กูไม่สน damage กูมั่นใจว่าเพื่อนกูมี damage ได้พอออกจากรถกูดาวพอ
เอาจริงๆ ถูกแล้วล่ะที่ไม่สนน่ะ
เขาแปะอันติใส่ฉันนะแต่ว่า
สวยเอาไม่ตายสวยมาก
อย่างวะหนู
ทำดีครับ ทำดีครับโค้ชทำไมกูไม่น้อยกว่าทุกคนล่ะ
เราตายเยอะสุดหรือเปล่า
กูสกอร์ไหม
เราง่ายหรือเปล่า
โหง่ายที่ไหนล่ะ ผมเสียสละเพื่อทุกคนน่ะ
อ
ดู ดูกันดึง
โอ้ มันต้องขนาดนี้เลยนะเราอ่ะ เขาโยนมาทีละคนสองคนนี่เราก็ happy อยู่นะ
เออ
ดีอยู่
แต่ว่าไม่ต้องโดนบ่อยนะป๊อป
ถ้าจะเข้าเกียร์ก็ต้องเข้าให้ตายดีปากดี
เออ
เข้าให้ตาย
เออ กูไม่เห็นเขาเข้าเลยเห็นเขาโยน skill มาก็ไปรับเขา รักแหละ
เออชอบชอบสีทองทองอะ น่าจะรวยอยู่
อู้
มาดิเข้ามา
มาใหม่
ไม่ไม่เดี๋ยวไปดูกัน
มา เข้ามา
เข้ามาได้แต่ว่าออกไป
มาน้อย
กูจะ
จากกันก่อน
เข้าแล้วนะ กู
กูจะ
อ่ะตอนแรกกูจะเข้าแล้ว
มามาเข้าเลยผมมี ulti ผมพร้อมเสมอ
เดี๋ยวรอมันออกมาไกลกว่านี้หน่อย
กูถอย
นึกว่าจะดึงโดนเวกจะเตรียมจานติเชนให้แต่กลัวมาก
โอ้
นี่เตรียมแฟลชเข้าแล้วเนี่ย
มันไม่เฮ้ยเฮ้ยจังหวะนี้ มันมี ulti flash หลบปะวะ
น่าจะไม่มีมั้ง
สโลอยู่
คือผมไม่มีไอ้นั้นนะเขาเรียกอะไรนะเด็ดเอ่อเอ่อดาบดาบฆ่าแล้วมันหายตัวไม่ใช่ไหมนะ
โอ้ ดัสเพลย์
แบดเบด โอ้ยไอ้ห่าคามิล่า
เออคือเข้าไปผมมั่นใจว่าผมได้ฆ่าเว้ยแต่ผมมั่นใจว่าผมออกมาไม่ได้
ไปไปดึงให้สักตัวแล้วเดี๋ยวเชนให้ แต่ไม่เอาตัวใหญ่นะเอาตัวเล็กๆพอ เอาพอดีกิน
มึงมึงเนี่ยมึงดูเดี๋ยวมันไม่ออกมาให้กูเห็นหน้ามันด้วยนะ <laughs> มันดึงไงวะ
อันเนี้ยมาแล้ว
โอ้โห
อื้อหือ
เฮ้ย
damage แม่งแบบถึงลูกถึงคนอะ
เละเทะ ไม่มี
เลือดไม่พอด้วยเหรอ
ที่ยืนในสังคมเนี่ย อืม
ออกอะไรเดียวเนี่ยออกกัน ออกเท้ากัน damage
อยากยิงติดคลิปข้อ
โอเค มา ได้ของ item หลักสองชิ้นละพอใจละ
แล้วจะสะอกเขายังไงอะ
เฮ้ยใครทำอะไรเพื่อนผม ใครทำอะไรเพื่อนผมพูดดินี่ผมเจอนะพวกเนี้ย ไอเคสเหรอพอดี กูไม่ได้พูดอะไรสักคำเลย
reset ปะหรือว่าไม่ได้
ได้
โอ้
ที่อย่างวะ
ให้ผมกูคุยกับเพื่อนกับพี่ใน Discord
งงเลย
เจอกันเจอกัน
มันดุจังวะ
บ๊ายบาย บวกมันครับน้องๆคือมันไม่
มันในป้อมนะ
รอแอนดี้ดีกว่า
คือไม่กล้าดึงเร็วเข้ามาพอดึงเร็วเข้ามาเดี๋ยวมันก็คอมโบกันอีก
ไม่เกโดนเร็วดักแล้วก็ออกไม่ได้ก็ต้องจำใจอยู่ตรงนี้ ป๊อปเก็บเลย
คือกูอยากดึงแบบตัวบางๆแต่มันไม่มา
เรารอเขาถอยอย่างเงี้ยแล้วให้แอนนี่ได้เปิดอ่ะน่าจะโอเคกว่าคิดว่า
แต่แอนนี่อยู่หลัง
สิบสามวิได้ไหมนะแล้วรอเมียนตีก่อน
แอนนี่ไม่ยอมเข้ายาก
คือตอนแรกๆแล้วมึงแฟดใส่แฟดใส่เฮียพอตอนนี้แล้วมึงไม่บวกไอ้สัส
แอนนี่ เออ
เปลี่ยนใจละ
แอนนี่เขาไม่กล้า
นี่มึงกลัว
เนี่ยถ้าเรา
ดึงเวก
กูเหมือนกันละสิ
จับเร็วได้อ่ะ
ดึงเวกอะ
โอเคอยู่
ง่ายสุด เออ
เออชื่ออะไรนะเว็กซ์ เพราะว่าเพราะว่ามันเป็นตัวซีซีของทีมไงตัวอื่นโดดมายังแบบไม่มีซีซี
เออดึงเวกอะดีสุดมันไม่มี เออ มันหนีไม่ได้แล้วมันไม่มีอะไรขวางด้วย นั่นแหละ
จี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 มึงโดนเปียก อ้าวกลายเป็นกูเดี๋ยวกูเอาหลบให้กูเอามาหลบให้กูเอามาหลบให้
แป๊บนึงเพื่อน
โอ้โหทำไมข้างหลังมันระเบิดอย่างนั้นล่ะนะ
โอ้โห แม่งไม่โดนตัวที่อยากโดนอยากอยากโดนอ่ะอยากไปโดนมันอ่ะไม่โดน
ๆเออ
ตายไหมเออ
สไลด์เลยไปหน่อยแล้วหรือยังไงงง
คือผมต้องถอยมาผมต้องถอยออกมานอก
ฮะ ฉันสไลด์ไปแล้วเหมือนไม่มี damage เลยเธอเมื่อกี้ ulti ฉันอะ
คือผมเข้าในวงไม่ได้เมื่อกี้ผมโดนอันติเวกไงผมต้องออกมาข้างนอกก่อน เดี๋ยวเพื่อนตายด้วย
เอา
เมื่อกี้ที่จริงมันควรจะฉันจะออก damage แต่ฉันรู้สึกเหมือน damage มันไม่ออกตอนฉัน ulti ครั้งที่สองไปอะ
ไม่รู้ไม่ได้ดูเพราะเมื่อกี้แบบ
ทันทันทัน ทันแน่นอน
พยายามเอาชีวิตรอดอยู่
โอ้โห กลับมานี่ เออกลับมาให้ป้อมตีซะ
โอ้โหแผนของแอนนี่
เอาต่อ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 
โอเค
อ่ะดึงมาดึงมา
No, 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 no.
โอ้
มันแบบเอ้ยมัน
มันมันกด
ไม่ได้รอ
ฮิวครับ
ฮิวแล้วมัน
อะไรเลย
มันฮิวมันวิ่งเร็ว
ก็แบบวิ่งวิ่งแบบยุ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 บ
มันวิ่งเร็ว
อีตัวน้อย
เราอย่าคาดหวัง
โดนโดนแล้วมาดิ โดนกู
ทำติเร็วอยู่นะรอวารัตเรียนตีด้วย
ออกออกแอคเซียมอาร์
ต้องตีกูได้ไงก่อน
เผาหรือเปล่า อันติสามสิบห้า
อันตียี่สิบวิอันตียี่สิบวิร้อนมึง
เรียนติแล้ว
สามสิบ
รอก่อนรอก่อน
มีเร็วมาแล้วเนี่ยแหละ ไม่อยากอยู่หน้ามาก
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเราคุยกันได้ใช่ผม คนไทยด้วยกันทั้งนั้น
ใช่หรือเปล่า เขาอาจจะเป็นคงญี่ปุ่นก็ได้
ญี่ปุ่น
ไหนทักทายภาษาญี่ปุ่นสิ
ไอเชมาเซ่
อายิโนโมโต
เดี๋ยวอันนั้นมันยินดีอันนั้นมันยินดีต้อน
ขายอะไร
เวลาเข้าร้านอาหารญี่ปุ่นอ่ะ ใครจะพูดเฮ้ย
อ่ะอ่ะเรา
อันนั้นมันยินดี
หลบหลบ
อีกแล้ว
ต้อนรับไง
กูพา พาหลบกูพาหลบกูพาหลบไม่ต้องกลัว
พร้อมเข้ายังเนี่ยรอตีนได้
ต้องไม่อยากเข้าไปตอนที่แซมมี่มีปัดอ่ะมันจะตัดอันตีไป
ตอนนี้เนี่ยเนี่ยจังหวะที่ตอนจังหวะที่ยาอกมันไม่มีกำแพงลมนะน่าเข้า มันเอาละ
โอ้โห
โอ้โห เมื่อกี้ถ้าผมมันติทันนะสวยนะแต่ผมมันติไม่ทันจริงว่ะมัน damage
เมื่อกี้คือยกของเรลแล้วก็อันติยาโอตามมามันเลยลอยนานใช่ไหม
เป็นไงเป็นไงเหมือนที่ผมบอกปะเหมือนภาพที่ผมบอกผมบอกเลยปะ
ใช่เธอ เธอรู้คอมโบอ่ะ
คือตอนนี้กูเห็นภาพแล้วว่าคือตอนนี้เร็วเปิดเข้ามายกรวบเสร็จยาสุโอะรวบขึ้นแล้วก็โดนคาตาฟเข้ามาปั่นกลางวงแล้วก็ตายหมด
ว่าเพชรจะเก็ตไหม ถ้า
อ่ะ
เออไม่ได้คิดว่ามันจะแบบขนาดนั้นก็เลยแบบไม่ได้พยายามหลบอ่ะแบบอืม
เห็นแล้วกูเห็นภาพมาเลยเลย
เธอแค่มันกด อีเรลอะกด ulti อะมันก็นับว่าเป็นออกมากเลยเธอมันก็ดึงเธอเข้าไปอะมันก็เลยโดนตรงนั้น
เวกกูขอเถอะนะกูขอคิวมึงเถอะนะกูขอร้อง
มีมาบังให้เพื่อนด้วยนะ
งงมาก เซ็งอ่ะยังไม่ได้ทำอะไรเลยคือแบบช่วงที่แบบ
เอาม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 าเอาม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 า
ล็อก เหลือไป
ไปอยู่ไปอยู่เฮ้ยแล้วเราดึงอะไรเราอะ
ติ๊กตัวเอง
มันตัวใหญ่ไปหน่อยอ่ะมันก็เลยแบบว่ากะเยอะไง
เออ เมื่อกี้ผมกะจะดึงหางม้าแล้วหางม้ามันสะบัดขึ้นมาดิ
ห่างมามันสะบัด
เอาอีกแล้วโอ้
โอ้ไม่ได้เพิ่ม
ตันตันโดนตันโดนตันโดน ตาย โดนโดนโดน <coughs> ตาย
ให้มันครบห้าก็พอ
โอ้เดี๋ยวแคทมาปาดกูเนี่ยฟริช
เอา โดน กูเอาหมดอ่ะมึงอย่าคิดในเป้าแล้วกูไม่ไม่ไม่ เฮ้ยได้เปล่า
อืมเขาเปิดปัดดิสโก้
ละอันติปุ๊บอันติหมดปุ๊บมาปั๊บเลย <laughs> สวย
โอ้ บอล
ผมได้หนึ่งนะ
แซมมี่
H มันไม่โอเคเท่าไหร่นะ น่ากลัวเนาะ
ต่อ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 ไวไวไว ตันโดนตันโดน
ระวังโดนคอมโบ
ตันโดนตันโดนผมตันโดนอก
อ๋อ
ดูโอ้ยต้องออก
ผมตันให้ตันให้เยโดหลอกเกินจังหวะนี้
ทำไม ทำไมโยกลงไปไกลจัง โอ้เขามีครีบ โอ้
แป๊บนึง
อันตีแปด
สิบสี่วิ
เออจีทำเอาอะไรก็ให้โดนมันก็ได้กูมีอันตีอยู่
<laughs> เอาให้โดนนะแปลว่ามี damage ไหม
เอ่อน่าจะได้อยู่เปล่า
ต้องยุ่งกับวินวอล
โอ้โหตายว่ะเร็วเกินไม่ทัน คือตอนเนี้ยกูทำยังไงก็ได้ให้กูอยู่นานที่สุดอ่ะเดี๋ยวพวกของแท้งดีกว่า
อุ้ยแซมมี่ มันจี้ เราเอามานำมาเฉอะ
ขอบคุณสู้เขา
โอ้ โดนแคทปาด
เกือบดีแล้ว
อนากู
<laughs> ไม่ แคทนะ แคทนอ ดุด้วยอืมดุ
โอ้ย
เอ๊ะเขินน่ะเขินนะ
โดนเล่นท่า เฮ้ยคีบคีบก่อน
อืมมันแตกไปแล้วล่ะมันมัน
ใจเย็น
เขิน
ไม่มันไม่แตกไปกว่านี้แล้วล่ะ
เอา ไปยิงเดียวละ
มันไม่ได้แล้วมันต้องเอา
มึงทำกูดูแย่ไง
อืม
แต่กูไม่ดูอ่ะ แต่ทำให้ฉันดูแย่ แล้วต้องตาย
ไม่นะมันเคอร์เรตไม่ใช่เหรอวะ
เออเจ้าหมาโง่แกทำให้
เจ้าต้า
อ่ะไม่ใช่กูไม่ดูอ่ะอ๋อสกูดูบ้าง
ฉันดูแย่
ไม่ใช่โว้ย
ไม่ใช่หมาถ้าไม่ใช่เพราะเจ้าหมาตัวนี้เนี่ยฉันคงทำแผนนี้สำเร็จไปแล้ว
คนละหมา จำไดอะล็อกได้ด้วยแสดงว่าดูภาคไทย
อะ โดนกันโดน
ตันโดนแล้วใครใคร
โอ้ยถาม
โดน
เข้า
เพื่อน
ตันด้วย
ได้
<laughs> นี่ไงนี่ไง โอ้ไม่โดนอ่ะ เอาตัวนี้ก่อน สวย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 
โอสมิลาปั่นอร่อยเหาะ
อือหืออือหือ
อืมสมิลามันปั่นฟรีอ่ะ
ต้องตัดฮีล
ควรไปเปิดร้านน้ำ
<laughs> ตันโดน
ออกอะไรดีอ่ะอยากออกอึดอ่ะ
ไม่ได้ออกแล้วมั้ง โอ้ยอินิบเกิด
ออก
จบไม่จบไม่จบครับน้องไม่จบ
เรายืนผ่านในภูมิ
ดูดูดูสถานการณ์สร้างเวลาบุญเสมอดูครับทุกคน
มันจบ อ่าอ่าอ่ามากูจะดู
เอาอะไรดู
แวะ
วีรบุรุษกูลงไปนอนบนพื้น
เสมอ โอ้ยโอ้ย
วีรบุรุษลงไปนอนบนพื้น
สู้ชีวิตเวอร์
ใจเย็นใจเย็น
แคทไม่ปล่อยให้อันนี้หรอก อืม